รวมเป็น อี พี สองเลยนะฮะ ทันทีทันใดนะ
อัดยัง
เดี๋ยวจะไปติดต่อตัดต่อ
ไม่ต้องตัดต่อไงลงไปทีละคลิป ว่าไงอ่านยัง
อัดแล้วครับ
โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
อัดเป็นชาติแล้วครับ
เอาเหรอ โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
อัดตั้งแต่ปิดแล้ว
วันนี้อยู่กับ Big Rock Gamer นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
มันก็มันก็เป็นวันเดียวกันนะครับพี่ จะบอกวันนี้ทำไมครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
ล้อเล่น ไว้
Mobizen เป็นโปรแกรมที่ดีมากครับไม่ไม่รู้แล้วยังดูเวลาได้ครับโปรแกรมอื่นนี่แบบรู้แล้วยังดูเวลาไม่ได้ว่ากี่นาทีอะฮะ
ได้ได้ชูชูดูเวลาได้
ชูดู
ชูอะชูทีวีอะแล้วก็ เอส ซี อาร์ Pro ก็ดูได้สมัยนี้
สมัยก่อนดูไม่ได้ใช่ไหม
สมัยก่อนดูไม่ได้สมัยนี้ดูได้เพราะสมัยก่อนไม่มีนาฬิกา เงิบแดก
มุกอะไรเนี่ย
มุกที่อยู่ในทะเล
ไข่มุกน้ำมันไข่มุก
เอาเปลือกหอยก็ได้นะเออใครตีวะ
อะไร
สงสัยหัวจะโขกหรือไม่ก็คนรอบข้างตี
ขอบข้างอะไรเราอยู่ในน้ำเขียวเนี่ย
มันเกี่ยวตรงไหนวะ
น้ำดำมือเขียวไม่รู้อะ
เฮ้ยได้ยินเสียง spider
มังกี้ นะโอ้ยโอ้โหชัดเลยฮะ
เฮ้ยเจอแกะเจอแกะเจอแกะ
คุณผู้ชมฮะเห็นไหมครับตรงแกะแอป ลองขยับขวาหน่อยขวานิด creeper
ไหนอะ
โอ้อย่าเข้าไปใกล้เถอะ
ตรงที่พี่ยืนอยู่ปะ
เออดันขวาไปดิ
ไหนไม่มี
ตรงนี้ ตรงที่เราอยู่เนี่ยเดินลงไปเราจะเห็นสิ่งลึกลับที่เป็นวิญญาณ
สวัสดีครับ spider อุ้ย spider warp ได้
creeper
มันเดินมาเย้าเอ้ยมันเฮ้ย
เดี๋ยวช่วย creeper เดี๋ยวช่วย creeper
อย่าตอนนี้แม่ไปรอด
โอ้ระเบิดตัดตัดตัด
โอ้ขอบคุณมากที่ตัดไม้ให้ แป๊บนึงแป๊บนึงขอเข้าใหม่ก่อนแอปไม่โหลด
เอาอีกแล้ว มืดแล้วมืดแล้วพี่นิกพี่นิกขนแกะโคตรสามมันยัง
พี่ได้แค่อันเดียวเอง
พี่นิกระวังข้างวางซ้ายซ้าย
เอ้ย อย่าอย่า
spider วิ่งมาเมื่อกี้
อย่า
ได้กี่อันนะพี่นิก
ได้อันเดียว
<laughs> โอ้แกะเยอะๆนั่นก็มีพี่นิกไม่ยอมไปเอา
มองไม่เห็นแล้วเนี่ยมืดสัส
เราต้องปรับแสงสว่าง
ขอขุดขอขุดรูก่อน
แท็บเล็ตสุดแล้วโอเค
นะขุดรูหนี
โคตรอนาถขุดขุดหนี
พี่อยู่คนเดียว
นะ
เฮ้ยมันมืดว่ะมองอะไรไม่เห็นเลย ไปเน็ตก็ปรับสูงสุดแล้ว สงสัยตรงนี้
มืดจริงๆนะเนี่ย
สงสัยตรงนี้มันจะสว่างเกินไป
ของเราก็มืดนะเนี่ย
มองอะไรไม่เห็นเลยว่ะนัด นัดขุดขุดขุดที่ที่พี่อยู่ให้หน่อยดิ
ว่า
จะขึ้นไปข้างบน ขุดให้หน่อย ขุดต้องให้ขุดให้ตรงหัวพี่สิ
ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นอะ
พี่ก็มองไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้ย
เอาไปมีการอุด
เดี๋ยวพี่เอ้ยจมน้ำ
ขึ้นนะ <laughs> ปล่อยน้ำไปให้
เอ้ยอย่า
ปล่อยน้ำไม่ขึ้นไง
โอ้โหนี่ถ้าไม่เห็นนี่จมถ้าไม่เห็นฟองอากาศนี่จมน้ำตายเลยนะเนี่ยเดี๋ยวกินอาหาร
ไป
เดี๋ยวขอกิน
ไป น้ำสีฟ้าไปจะได้เห็น
เดี๋ยวขอกินเดี๋ยวขอกินอาหาร infinity ก่อนอร่อยจังเลย
ไปแบ่งกันบ้างดิ
อาหารอาหารไม่มีจำกัดครับอาหาร
แบ่งแบ่งบ้างดิ
แป๊บนึง
จะตาย
เหลือเลือดอีกกี่หลอดเดี๋ยวดูเองโหเหลือเหลืออีกเกือบเต็มเฮ้ยน้ำทำไมน้ำมันมีแต่น้ำดำวะแถวนี้สวามแรงเยอะเอานัดหาย
ตามมาดิ
นัดหาย
ทันทัน
เอาให้ละ
อ่ะ นั่นไงแกะ แกะใหญ่ๆนะ
แกะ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 
นะแอบอยู่หลังต้นไม้โอ้ยมืด
พี่เห็นแกะเด็กว่ะ
นู่นข้างบนนู่น
เออแบตหมดแบตหมดแบตหมด
น่ะ เห็นยัง เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเต็มเลยสองตัวคีบ
เห็นแล้ว นัด
skeleton ครับ
นัดขึ้นไปฆ่าขึ้นไปฆ่านัดขึ้นไปฆ่า
โอ้ยไม่กล้าไม่กล้า skeleton อยู่หลายตัว ดูดิครับ แกะ ลุมล้อมด้วย skeleton สองตัวครบพี่นิกเร็วๆจะได้นอนเร็วๆ skeleton มาละ
เอ้ย creeper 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 creeper
skeleton
creeper มันไปหานัด
Enderman
สวัสดีครับเราเคยรู้จักหรือเปล่า creeper
เร็วๆวินิก skeleton กำลังจ้องมามองอยู่
นัด เอ้ย creeper ระเบิด
เอ้ยปัดจัดใจเย็นใจเย็นไม่เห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 ็นครับพี่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่แล้วแล้วแล้วตอนนี้นัดมีขนแกะเท่าไหร่แล้วเออเจ็บเจ็บ
สามแล้วจัดเจ็บเจ็บไอ้เหี้ย
นัดพี่ขนแกะสามใช่ป่ะเดี๋ยวพี่นัดฆ่าไม้พี่อีกสองเป็นสามพอดี
เออ เออ พี่ก็ฆ่าเองดีเราแอบ skeleton อยู่โอ้น้ำลายกระเด็นเข้าแล้วเป็ด
มองไม่เห็น เฮ้ยเจอแกะ ใช่ไหม
ครับ
เจอแกะใช่ไหม
พ่อ
พ่อ
เอากะเพราผัดใส่ข้าวไหม
แล้วแต่
กินได้ไหม
ได้อืมอัดคลิปอยู่ไอ้นัดอัดคลิปอยู่เนี่ย
เออจะตายแล้วพี่เด็กช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ นัดหาทางมาเองนะเพราะพี่ก็จำทางไม่ได้เหมือนกัน
อยู่ไหนวะ เอาจำได้แล้วนู่นไงเห็นพี่นิกแล้วน่ะ
ตอนนี้พี่มีขนแกะสองอันน่ะ
มันมีสองตัว
ต้องหา ต้องหาแกะอีกอันหนึ่งอ่ะต้องหาแกะอีกตัวหนึ่งเพราะเมื่อกี้ ใคร พี่ต้อง
ฟ้าของกันหน่อยดิ
พี่ต้องหาแกะอีกหนึ่งตัว
โอ้เราแวะห้านาทีเลย
ฮะ ฮะ
เร็วจังวะ
อ่าเอาอีกอ่า part นี้เป็น part พิเศษเอาอีกสักหนึ่งนาที
เอาเป็นสิบนาทีเลยก็ได้ part พิเศษเอาคลิปเป็นสี่ part เลยแล้วกัน นะฮะขี้เกียจละ
เดี๋ยวพี่ขึ้นที่สูงก่อน พวกซอมบี้จะได้ไม่เจอ แต่ spider จะปีนขึ้นมาได้
เอา แล้วตรูล่ะ ของตรูล่ะ
พี่มองไม่เห็นนะเลยแกะ ต้องต้องโดดลงไปครับสายโหดกระโดดบวก
สน สนใจจะแกะ
เฮ้ยแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครตี spider
คน
นัดเหรอ
อืม
พี่ไม่เห็นนัดว่ะ
ไหน
พี่ไม่เห็นนัดว่ะ
ออกเข้าใหม่
ไม่ไม่ไม่จะไปฆ่าแกะ
ของตรูหายพี่นิกไม่ยอมมาช่วยเลย
เอ้ยแกะไอ้ไม่ใช่แกะ spider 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 ตีเฮ้ยเฮ้ยอย่าตี
โอ้ โอ้โห
เป็นไร
พี่ตั้นครับผมขอโทษ วันหลังจะไม่ไปยุ่งรังพี่อีกแล้ว
ไอเดอร์ ไอเดอร์นางเดอ
เร็วๆ
ไอเดอร์แกะแกะ
โอ้ย มาเป็น มาเป็นพาราเซตามอลแล้วเนี่ยเร็ว
พี่เจอแกะตัวสุดท้ายแล้วนะ ได้ชื่อคลิปแล้ว เอ้ยพระเจ้า เอ้ยทำไมมัน
โอ้แหลกแหลก
ทำไมมันจะ combo อะไรขนาดนี้ถ้ามันจะ combo ขนาดนี้นี่เป็น เอ เอ super combo โป super combo โป
โอ้กิบ พี่นิกหาของเราให้เจอก่อนดีป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอฆ่าแกก่อนแกหายไอ้บ้า สวรรค์ลงโทษตู
พี่นิกออกไปก่อนดิแล้วก็วางเตียงกันน่ะ
ฮะขนแกะยังไม่ครบเลย
วางเตียงดิ นั่นน่ะแกนะ
แกะแกะอยู่ไหนแกะแกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหน ฮัลโหลแกะ
มันน่าจะมี mark ที่ตรงตายด้วยนะน่าจะดี
มอสไง ฮัลโหลแกะเอ้ยสเกลยิงสเกลยิงสเกลยิง
นี่ไงแกะ แกะเต็มเลยเนี่ย เราจะตายแล้วเนี่ยไม่ยอมให้แดกขนมสักทีอ่ะ
สเกล สเกลยิงสเกลยา
พี่นิกนี่ไม่ให้แดกขนมสักทีจะตายอีกแล้วเนี่ย
ว้าว อุ้ยโดนลุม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 เอออ้าว
อะไร
ทำไมขึ้นนัดตีพี่วะ
ก็ช่วยค่ะ
พี่ตายเลยอ่ะ
โอ้โห hardcore จริงๆนะฮะ เราว่าเราไม่อยู่แดนนั้นดีกว่าครับ
ตายเลยอ่ะเจอแกะแล้ว
ย้าย ย้ายถิ่นดีกว่าดีไหม
เคย้ายถิ่น
ของทั้งหมดที่มี
พี่ว่าปิด monster เถอะ จะได้ไม่เป็นภาระ
ของลูกหลานแต่
ของพี่นั่นแหละ
ของเราเพื่อนเราบอกให้เล่นแบบ hard
hard เลยเหรอ
เราต้องจัดคำขอ ตามคำขอ
ได้ได้ได้ตามคำขอของแฟนแฟนฝับ
แฟนฝับ
เอ้าเฮ้ยทำไมพี่เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเข้าใหม่ เหมือนจะไม่เห็นนัด เออชักกระตุก
หันหลังหันหลัง
ชักกระตุก ชักกระตุกพี่ชักกระตุกอยู่เนี่ย
เอาหัวไปไปผูกคอตายบนต้นไม้อีก
เฮ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
เย้
แสงแห่งมิตรแสงแห่งมิตรภาพที่ดี จะเช้าแล้ว
มั้ง โอ้ skeleton ยังไม่ตาย
จะเช้าแล้วนะครับจังหวะนี้แปดนาทีแล้ว โอ้ยแล้วเราก็แหลกแหลกแหลกมาเจอไบ โอม
Spider creeper โอ้โหมาหมดเลยครับชุดถังสัจัดไม่เห็นไม่เห็น
อยากเจอ creeper เนี่ยวะ creeper ขี่แมงมุมมันไม่มีหรอกแต่อยากเจอ
อือฮึใช่
เออ โอ้โหนัดเมื่อกี้นัดไม่น่าฆ่าพี่เลยว่ะ
ทำไม
โอ้ไม่น่าฆ่าพี่เลยกำลังจะฆ่าแก่แล้วสวัสดีครับบี้เดอะ
ยังไงพี่นี้ก็โดนโดนอยู่ดีแหละ
พี่เป็นสายบู
แต่เราช่วยตมซอมบี้อยู่
สวัสดีครับบี้เดอะสกาท้าลุยพี่เจอแกะนัด
แล้วแต่
เดี๋ยวพี่ไปฆ่าก่อน
อ้าวน้องไม่ช่วยตรูเลย
แกะแกะพี่ช่วยแกะอย่างเดียวครับใส่ support ใส่ support แกะโอ้แล้วของทั้งหมดที่มีเมื่อกี้ก็อำลา นะครับ goodbye saying goodbye to the things we have
ใคร แล้วของใครเยอะกว่าเมื่อกี้
ของพี่อุ้ย creeper
ก็บอกแล้วตรงนั้นมันมี creeper ไม่ฟังอีก
บอกตอนไหนว่า
เอ๊ะได้ของแดก
เออ
ได้ของกินแล้ว
พี่ไม่รู้นะเจ้าของเซิร์ฟของมันจะ bug เปล่าแต่พี่ของ bug
แหม่
bug ไหม
เออ เออ
อย่าบอกนะกินเนื้อซอมบี้
ว่า เรียบร้อย
ว่าแล้ว เราเจอหมู
หมูหมูหมูเอาอาหารมา
หมูของข้าหมูของข้าใครอย่าแตะอุ้ยนะตัวเหม็นว่ะ
โอ้ โอ้โอ้ จะตายตาย
เอออย่าตีกู
ตาย โอ้ยเกือบตายครึ่งหลอดเอง
เย่
เฮ้ยขอขอหน่อยอีกครึ่งหลอดเท่านั้น
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขอกินก่อนเดี๋ยวขอกินก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กินหกตามพื้นเลี่ยราด
เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ
เร็วๆพี่นิกจะตายแล้ว
พี่ว่านัดไปตายเธอจะได้เลือดเต็มๆรอเล่นอ่ะเอา pork chop ไป ได้ยินเสียงซอมบี้ใกล้ๆโดนไฟลวกอ่ะนัดเอาไป
ไหน
อ่ะ
โอเค
นัดนัดกินเสร็จแล้วนัดคืนพี่ด้วยนะหวง เอ้ยพี่ได้ยินเสียงซอมบี้อะเนี่ย
โอ้กินมันจะพออะไร
พอมัน infini อ้าว ของพี่มัน
มัน
infinity นะเว้ย
มันอีพีตาว
โถเอ้ยสวัสดีครับแมงมุม
เฮ้ย potato
เก็บดิเก็บมากิน
เฮ้ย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 ของใครวะ
ของซอมบี้ไงจะตาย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 
เฮ้ยนี่มันของเราเจอของเราแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
เออนี่ให้เนี่ยดูดิ
เออว่ะเออตรงนี้ไงตรงนี้ไง เจอแล้ว
ของพี่นิกโดให้หมด
โอ้ของพี่นี่เยอะมากเลยของพี่อยู่ตรงบ่อน้ำ นั่นอะไรวะเหมือนปะเหมือน
กระจายกระจายทุกพื้นที่
โอ้ยของพี่อยู่ในน้ำ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัว potato อยู่ไหนวะ
ของพี่อยู่ในน้ำของพี่อยู่ในน้ำ
potato อยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่
ของพี่อยู่ในน้ำของพี่อยู่ในน้ำ potato อยู่ข้างบน เจอแล้วของเต็มเลย
เห็นซอมบี้มัน drop อยู่เมื่อกี้
ก็ใช่ไงอยู่ข้างบน
บนไหนล่ะ
แกหวัดดีอุ้ยนัดพี่ขนแกะครบสามอันแล้วพี่มีสี่อันแล้วด้วยตอนนี้
โอ้ย เราจะตายแล้วพี่นึกว่ายอมไม่กินเยอะๆไปหาอาหารมาเราโดนลุม ล้อมทั้งสี่ด้านมากัน
เอ้ยนี่ไงนัดอาหารอาหารเจอแล้ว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  potato เดี๋ยวพี่เก็บไปให้
โอ้เกือบตายอ๋อแกเอาดิครับแอบซะเรียนเลยไม่ได้เดีย
นะตอนนี้มีขนแกะเท่าไหร่
หนึ่งสอง
พี่มีอีกหนึ่งโอเค ได้แล้วทำเตียงได้แล้วนัดเดี๋ยวเอาขนแกะมาให้พี่อยู่ไหนวะ
โอ้เราโดนซอมบี้ลุมล้อมอยู่กลางทุ่งนาเนี่ย
นัด where are you
Going
where are you อ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
อยู่ข้างหลังพี่เหรอ
มาตรงนี้มา
ไหน
อนุสาวรีย์ปะ
เฮ้ยนัดกลับมาดิอ๋อนั้นอนุสาวรีย์นั้นที่สร้างไว้ พี่หนี creeper อยู่ไหนวะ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 เจอแครอทเดี๋ยวเก็บไปฝาก
เก็บมาให้หมด เราจะหิวตายอยู่แล้ว
เจอแกะครับต้องฆ่า
รู้ไหมว่าถ้าเกิดมีความหิวนี่เราตายตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ย
พี่ก็ว่างั้นอะ เอาแกะครับ
<laughs> ขนาดไม่มีความหิวยังขนาดนี้เลย มาเร็วมาอนุสาวรีย์
พี่หานัดไม่เจอประเด็น เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เจอเนื้อซอมบี้ด้วยเดี๋ยวเก็บไปฝาก
โอ้โหเนื้อซอมบี้
อุ้ยเต็มเลยเนี่ยแถวนี้โอ้โห
ผมมีอยู่รอบตัวเนี่ยเนื้อซอมบี้เนี่ย
อุ้ยเต็มเลยเนี่ย
ไม่อยากกินว่ะ
เฮ้ยพี่หานัดไม่เจอจริงนะเนี่ย
ไม่อยากกินว่ะ
พี่หานัดไม่เจอจริงเนี่ย
แต่มันต้องทำใจ
ซีเรียสนะเนี่ยโอ้ยเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นสวมแล้วเฮ้ยนี่ตกบล็อกเดียวโหตกไปตกบล็อกเดียวเสีย damage
พี่เน็กอยู่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผู้ติดเกาะอยู่ตรงนี้ มาหาหน่อย
มามาจะทำเตียงให้
ติดเกาะอยู่ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ตัดไม้เลยนะ
ลาก่อน
ยังไม่ได้ตัดไม้
อ่ะแอลมี่
ยังไม่ได้ตัดไม้เลยเดี๋ยวเราต้องตัดไม้ก่อน
เราตัดแล้วเร็วๆเดี๋ยวตาย
มันไม่ตายหรอก
ฝากของเพื่อน
เลือดเลือดเลือดมันจะเหลือไอ้นี่ครึ่งหลอดเสมอถ้ากินเนื้อซอมบี้
เออ
ฮัลโหลเวิลด์มาแล้วจ้า
เอาของมาหิว
อย่าพึ่งมันต้องรอให้พิษซอมบี้หมดก่อนถึงจะให้กิน
ทำไม
ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดมันจะลดอีกอะ
อีกแปดนาทีไอ้แปดวิ
แปดนาทีที่ไม่ต้องกินละ
สาม สองหนึ่งเอามา
ยังติดอยู่นี่อ่ะยังหายละ เอาไปเลยเอาไปเอาไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันเพลงเดิมนี่หว่า
กี่นาทีแล้วนะกี่นาทีกี่นาทีแล้ว
เอามาอีก สิบสี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ YouTube หยุดหยุดคลิปนี้ไว้ก่อน
ไอ